โดยท่านอาจารย์ผู้อำนวยการสถาบันจะเป็นผู้ ขานชื่อนักศึกษารุ่นพี่ ขึ้นมากล่าวต้อนรับนักศึกษา นะครับ ขอกราบอาราธนาท่านอาจารย์ผู้อำนวยการสถาบันครับ
ก็ถือว่าเป็น เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะ ตั้งแต่มีรุ่นที่สองเป็นต้นมานะ เราจะให้รุ่นพี่ มากล่าวถึง ความดีใจ ที่มีรุ่นน้องใหม่ เข้ามาเรียน เราจะได้เป็นรุ่นพี่ขึ้นไป ก็อยากให้รุ่นพี่ ปัจจุบันก็มี รุ่นหกที่เพิ่งสอบจบไป มีรุ่นเจ็ดกำลังเรียนอยู่ รุ่นแปด รุ่นเก้ากำลังเรียนอยู่ รุ่นเจ็ดก็เป็นพี่ใหญ่ ในปัจจุบัน ก็จะเชิญรุ่นพี่ใหญ่ ในปัจจุบัน เป็น ผู้แทน ทั้งรุ่นนะ ไม่ทราบว่ารุ่นเจ็ด มีใครบ้าง ที่เห็นเห็นน่าจะเป็นโยมเจหรือเปล่า ใช่ไหม โยมเจ โยมมาด็อกใครอะ ด็อกเตอร์ในรุ่นเจ็ดหรือรุ่นแปด รุ่นแปด รุ่นเจ็ดไม่มีเหรอ โยมประทุมมาไหมอะโยม รุ่นแปดหมดเลยนะ รุ่นเจ็ดไม่พูดเลยนะ เมื่อกี้ยกมือที่ใครนะ รุ่นเจ็ดใช่ไหม เอาออกมาหน่อย ออกมาหน่อย ใครนะ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ท่านกลับไปแล้ว พร้อมไหม ถ้าไม่พร้อมก็จะได้ให้รุ่นแปด รุ่นแปดนี่มีเยอะเลยนะ วันนี้รุ่นแปดมาเยอะ รุ่นแปดก็มาเยอะ รุ่นเก้าก็มาเยอะ รุ่นเจ็ดนี่โยมหนึ่งหรือเปล่า โยมบุภา อยู่ไหนโยมบุภา โยมบุภามาหน่อย มาหน่อย มา มาแสดงตัวแล้วก็ กล่าวคำ ยินดีต้อนรับดีใจที่มีรุ่น สิบ เข้ามาต่อท้ายหน่อย นะ มาตรงนี้หน่อย
กราบนมัสการพระอาจารย์ อาจารย์ แล้วก็เพื่อนนักศึกษาทุกท่านนะคะ พอดีนี้รุ่นเจ็ด มีกันไม่กี่คน มีน้อย ถ้ามีคนอื่นอยู่ก็คงจะพูด แทนนะคะ ก็จะบอกว่า เล่าเล่าถึง ประสบการณ์ที่ได้มาเรียนที่นี่นะคะ ตั้งแต่ปีหนึ่ง สำหรับรุ่นใหม่รุ่นสิบนะคะ คือมาเรียนใหม่ๆก็จะรู้สึกว่ายากจริงๆ <laughs> เรียนวิชาไหนก็ไม่เคยรู้เรื่องเลยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ในชั้นเรียนก็จะบ่นอย่างนี้ค่ะว่า ทำไมไม่รู้เรื่องเลย นะคะ ครูบาอาจารย์และพระอาจารย์ก็จะบอกว่าไม่เป็นไรใจเย็นๆค่อยๆเรียนไป แล้วก็จะรู้เอง ใจเย็นๆค่อยๆเรียนได้รู้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นไปก่อน แล้วมันก็จริงค่ะจากการที่เรียนมาแล้วสามปี จริงๆก็ต้องจบแล้วนะคะพอมาเจอโควิดก็เลย ยังไม่จบ หยุดเรียนไปเป็นปี ก็ ก็เริ่มซึมซับค่ะ เริ่มเข้าใจจริงๆท่องได้ นะคะ เออแต่ว่าพอดีอายุเยอะแล้วนะคะจะแปดสิบแล้วอะ บางทีท่องได้เวลาสอบนี่นะจะแม่นมากเลยค่ะ เวลาก่อนสอบนี่จะจะจะทบทวนนะคะแล้วก็คิดว่าเป็น ก่อนสอบเป็นเวลาที่สำคัญ ที่ เป็นโอกาสอันดีที่เราจะทบทวน ที่จะทำความเข้าใจ ในสิ่งต่างๆที่เราไม่รู้ แล้วเราก็ได้ผลแล้วก็ มีความสุขมากเลยค่ะก่อนสอบเนี่ย เพราะว่า อายุจะแปดสิบแต่ก็ยังทำงานนะคะมีงานประจำทำ แล้วก็เอาเอาเวลาวันเสาร์อาทิตย์มาเรียน ก็ พอเวลาช่วงสอบอะค่ะก็จะทิ้งทุกสิ่งอย่าง เอาแต่บาลีอย่างเดียวที่นี่อย่างเดียว อย่างอื่นก็เก็บไว้ก่อนเอาไว้ให้สอบเสร็จแล้วค่อยไปค่อยๆเก็บคำ ก็จะทำให้ รอบรู้ขึ้นเยอะ อันนี้วัดผลของตัวเองนะคะไม่ไม่ได้วัดที่อื่นว่า วัดดูความเข้าใจของเราอะค่ะก่อนที่เราจะมาเรียนกับ ปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไร ก็รู้สึกว่า ดีใจค่ะที่ได้หลงเชื่อพระอาจารย์ชวนมาเรียน ตั้งแต่เรียนอยู่ที่อภิธรรมที่วัดมหาธาตุพระอาจารย์ก็บอกว่าจบแล้วก็ให้มาเรียนที่นี่ ก็ตามพระอาจารย์มาเรียนแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ปีสามก็จะได้ขึ้นปีสี่แล้ว ก็ ชื่นชมเพื่อนๆบัณฑิตทุกท่านนะคะ ที่ได้เรียนจนกระทั่งสำเร็จวันนี้ แล้วก็ดีใจแทนเพื่อนๆที่ยังเรียนอยู่ ว่าท่านนำมาถูกทางแล้วนะคะ ที่มาเรียนที่นี่ แล้วก็ยินดีกับนักศึกษาใหม่ที่ท่านได้ มาเข้าสู่สถาบันของเรา ท่านจะพบความสุขนะคะ ชนิดที่ท่านเนี่ย คาดไม่ถึงว่ามาเรียนแล้วท่านจะมีความสุขจริงๆ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ น่ารักจังเลยค่ะ
โยมบุปผาโดนอาตมาหลอก